สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูตู้ฟักไข่นะครับ ก็ใกล้จะถึงวันครบกำหนดแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ทำเองนะครับ อุณหภูมิข้างในตอนนี้ 36.8 นะครับ ความชื้นก็ 50 เป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะ ความชื้นพอเหมาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ข้างในเราก็จะมีพัดลมช่วยระบายอากาศนะครับ แล้วก็น้ำเพิ่มความชื้นนะครับ อันนี้ก็นะครับเราเริ่มฟักวันที่ 17 นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 นะครับ เป็นวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ ก็ไข่ชุดนี้นะครับ อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวก็ฟักแล้วนะครับ ทั้งหมด 15 ฟองนะครับ เป็นไข่ที่เรานำมาฟักเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไง ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วไหนดูซิน้องใหม่มาแล้ว น้องใหม่มาแล้วครับ น้องใหม่มาแล้ว ออกแล้วครับ ออกแล้ว ออกแล้วฮะ ออกแล้วครับ ดูสิ